Record สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆเนาะ โดยที่คลิปนี้จะเป็นคลิป uncut ด้วยนะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเราจะอัดวิดีโอด้วย Galaxy M สิบสี่ ซึ่งเป็นมือถือรุ่นรองล่างสุดของ Samsung ละนะครับ โดยจะไม่มีการตัดเสียงรบกวนใดๆนะ ลองฟังกันดูว่าเสียงมันโอเคไหมกับ เอ็ม สิบสี่ นะครับ ก็คลิปที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของมือถือเรือธงสองรุ่นนะครับ ตกรุ่นแล้วคือ เอส ยี่สิบสอง ด้านซ้ายสีเขียว แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม สีลามสีพิเศษนะครับ ก็ของปีนี้ สองรุ่นนี้เนี่ยราคามือสองเนี่ยต่างกันอยู่เกือบเกือบหมื่น ถ้าคุณจะซื้อ เอส ยี่สิบสาม มือหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ก็มี trade up แบบถึง หนึ่งหมื่น อ่ะ กับค่ายมือถือที่เป็นแบบค่ายชั้นนำทั้งสามค่ายอ่ะ มี trade up แน่ๆ เก้าพัน คุณลองไปหาดูนะ วันนี้ที่เราอัดคลิปคือวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับ เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับของปี หกหก นะ ก็เดี๋ยวลองมาดูด้วยกันว่า สองรุ่นนี้เนี่ยความต่างอะไรกันบ้างนะครับ ภายนอกก่อนเลย เอส ยี่สิบสอง เนี่ย เอส ยี่สิบสาม สองรุ่นนี้มันต่างหลักๆก็คือด้านหลังครับนะ เป็นจุดที่ตัดกันแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ด้านหลังของ เอส ยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์แบบโลหะนะ ซึ่งโลหะเนี้ยก็เป็นดีไซน์ที่ล้อเลียนจาก เอส ยี่สิบเอ็ด ที่มันมีความแบบโค้งๆมนๆ ยี่สิบสอง ก็จะมีการ brush ให้มันแบบเรียกว่าไงเดียอ่า ประมาณว่าให้มันแบนแล้วให้มันดูแบบแพงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวเปิดตัวด้วยเนาะในในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวมุก ซึ่งสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีที่ผมตามหาในตลาดมือสองแล้วก็หาไม่ได้เลย คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันมันหายไปไหนหมด ชมพูมุกก็สวยนะ แล้วก็สีดำสีดำผมเฉยๆมากๆ ก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของดีไซน์ที่มันแบบเห็นแล้วมันดูชัดเจนว่าเป็น เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีการเอาโลหะก้อนนี้ทิ้งไปนะครับ ทั้งก้อนเลยนะ แล้วก็เหลือแค่วงแต่ละวง ผลก็คือดูแลยากมากครับ หลายคนก็จะเลือกที่จะเอาเลนส์ cover มามาแปะตรงนี้เนาะแต่ละอันเพื่อให้ป้องกันรอย ผลเสียมันก็มีนะครับ เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบเอ็ด ก็มีคนแปะอยู่แล้วนะ ผมเคยใช้ตั้งแต่ Note แปด มาละ ผลก็คือเวลาคุณครอบไปที่เลนส์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าแบบนี้เนี่ย เวลาคุณถ่ายยกตัวอย่างนะ บนถนนกลางคืน หรือว่ามีหลอดไฟอะไรในห้าง หรือว่าเป็นห้องนอนคุณ ถ้ามีแบบไฟอะไรก็แล้วแต่เป็น แอล อี ดี หรือว่าเป็นเป็นแสงหลอดไฟอ่ะ อันนี้ชัดเจนมากๆ มันจะฟุ้ง มันจะ flare แบบพุ่งเข้ามาเป็นแบบแสงกระจายนะ อันนี้ก็ภาพคุณจะเสียนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องติดแล้วก็ใช้เคสดีๆดีกว่านะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือเจ้ารูไมโครโฟนนะครับของตัวกล้องบนจะมาแล้วใน เอส ยี่สิบสาม พอเห็นไหม ผมซูมไม่ได้ถ้า เอ็ม สิบสี่ มันกล้องมันไม่ดีขนาดนั้น ก็ได้ระยะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นกล้องซูมเสียงนะครับ แล้วก็ เอส ยี่สิบสอง มีไหมอ่ะ พาดูกันเลย ไม่มีนะครับ เอส ยี่สิบสอง ก็จะเป็นกล้องเรียบๆทั้งสามเลนส์ เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้เราเห็นไมโครโฟน เอส ยี่สิบสาม มันมาเพิ่มหนึ่งตัวแล้ว ด้านบนนะครับ ด้านบนของ เอส ยี่สิบสอง นะ เขาก็จะ มีไมโครโฟนตัวเดียวเหมือน เอส ยี่สิบสาม แต่ว่าจุดตัดของเสาสัญญาณจะไม่เหมือนกันนะครับ ด้านข้างขวาเป็นปุ่ม power กับปุ่ม ลดเสียง ผมชอบตำแหน่งปุ่ม เอส ยี่สิบสาม มากกว่า เพราะว่ามือเวลาเราถือวันนี้นะ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้คือปุ่มเปิดปิดจอพอดีเลยนะครับ ส่วน เอส ยี่สิบสอง มันจะต่ำลงมา แล้วก็เรื่องของ power volume เนี่ย มันติดติดกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็ต่ำลงมาเป็นแบบเป็นแผงเลย ผมชอบของ เอส ยี่สิบสาม มากกว่า คือแก้ไขมาแล้วนะครับ เรื่องของตำแหน่งปุ่มก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านซ้าย เสาสัญญาณต่างกันนิดนึงนะครับ คือเสาสัญญาณไม่ตรงกันเลย ต้องบอกงี้เลย ส่วนด้านล่างนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ มันจะมีอาการเหลื่อมกันนิดหน่อยในเรื่องของ เรียกว่าไงเดีย ไมโครโฟน แล้วก็ รูชาร์จ นิดนึงนะ รูชาร์จหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมเห็นก็คือเจ้ารูไมโครโฟนของ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยจะมีสองข้างซ้ายขวา อันนี้เป็นฟิล์มกันรอยผมติดไว้เนาะ ก็จะต้องหลบไมโครโฟนทั้งทั้งสองตัวนะของ เอส ยี่สิบสาม ก็เลยแหว่งไว้อย่างนี้นะครับ ไมโครโฟน เอส ยี่สิบสาม ก็จะมีมากกว่า เอส ยี่สิบสอง ชัดเจนมากๆเลย ซึ่งผมก็ลองอัดวิดีโอในห้องนอนแบบจ่อหน้าแอร์เลยนะครับ ผลก็คือ เสียงของวิดีโอเนี่ยที่มาจาก เอส ยี่สิบสาม เนี่ย มันตัดเสียงรบกวนแบบเสียงแอร์ที่ออกจากช่องแอร์หน้าหน้าแอร์เรียกว่าช่องแอร์เออ มันตัดได้กริบเลยครับ มันมันไม่มีเสียงอะไรเลย แต่ว่า เอส ยี่สิบสอง เนี่ย มันก็มีเสียงรบกวนอยู่บ้างนะครับ แต่ถามว่ามันแบบมีแล้วเป็นนัยยะขนาดนั้นไหมคำตอบคือไม่นะครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ ทั้งสามตัวนี้เป็นกล้องตัวเดียวกันหมด นะครับ สเปคเท่าเดิมเป๊ะ แต่สิ่งที่ต่างก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์กล้อง แน่นอนว่า เอส ยี่สิบสาม มันแก้ไขมาแล้ว มันก็จะแบบมีความชัดแบบ เป๊ะๆที่สุดอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตัวแยกออกไหมนะครับ ก็ผมว่าแยกไม่ออก นะ ผมแยกไม่ออกจริงๆ คือมันอาจจะเพิ่มสัก สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันมันไม่มีนัยยะในการที่จะต้องอัปเกรดจาก เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม ถ้าคุณจะมองแค่กล้อง เพราะว่า ห้าสิบ ล้านเท่ากัน สิบสอง ล้านเท่ากัน แล้วก็ สิบ ล้านเท่ากันนะครับ ระยะทุกระยะเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ เท่ากันนะครับ จะเป็น auto focus เนาะ เรื่องของฟิล์มเนี่ย มันสามารถใช้แทนกันได้นะ เพราะว่าข้างขวาคือ เอส ยี่สิบสอง เนาะ ผมใช้ฟิล์ม เอส ยี่สิบสาม มา มาแปะไว้นะครับ ก็เพราะว่า เอส ยี่สิบสาม ผมฟิล์มหมดสต็อกละนะ ก็ตอนนี้จะไม่มีฟิล์มแบบ hydrogel ในบ้าน ก็เลยต้องเอาฟิล์มแบบธรรมดามา มาแปะให้ ยี่สิบสอง ผลก็คือแปะได้ไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับ แปะได้นะ มันก็จะขอปิดจอนิดนึง มันก็จะ เนี่ยนิดนึงมันจะเลยขอบมานิดนึง แต่ว่ามันก็พอดีนะ ก็ไม่มีผลอะไร ยิ่งใส่เคสศูนย์เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของกิน กินมาตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าฟิล์ม เอส ยี่สิบสาม ตัวนี้เป็นฟิล์มแบบเต็มขอบ ไม่ใช่ฟิล์มแบบเว้นขอบ แต่ถ้าเกิดของ เอส ยี่สิบสอง เอ๊ะ ของ เอส ยี่สิบสาม ตัวนี้เนี่ยนะ ขอโทษที มันจะเป็นฟิล์มแบบที่ผมสั่งตัดแบบเว้นขอบมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครติดฟิล์มเนี่ย แนะนำตอนนี้นะ ให้มา hydrogel เหตุผลคือ hydrogel ผมไปเช็ดให้ดูนะ คือมันเช็ดแล้ว แล้วคราบมันหมดง่ายกว่าฟิล์มธรรมดา คุณลองดูตรงที่สแกนนิ้ว เห็นปะ มันจะหมดง่ายกว่าแต่ว่าข้อเสียมันคือมันจะเก็บรอย มันจะเก็บรอยได้ดีกว่า คือมันก็มีดีมีเสียไปนะเนี่ยประมาณนี้ครับ มันจะดูไม่โปร่งใสเห็นไหมครับ มันจะแบบเนี่ยแสงหลอดไฟดาวไลท์ลงมาคือไม่เคลียร์เลยประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นฟิล์มใสธรรมดานะที่ผมติดกับ เอส ยี่สิบสอง นะ มันจะเคลียร์ แต่มันก็ต้องแลกว่ามันเช็ดยากเนี่ย คุณลองดูความมันดิ อ่ะ อันนี้มันมันมีรอยนิดนึงพอดีผมไปโดนกุญแจไปโดนตัวฟิล์มนะครับวันนี้ ประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คือแบบใสก็ชัดเจนมากๆ อ่ะก็นี่ก็ก็แลกกันนะ ได้อย่างเสียอย่างนะครับ อ่ะ สิ่งที่ เอส ยี่สิบสอง มันจะมีนะครับ ก็เป็นอาการหัวร้อนนะครับ อาการหัวร้อน เดี๋ยวผมเปิดแบตเตอรี่ให้ดูด้วยสักครู่นะครับ แบตเตอรี่ของ เอส ยี่สิบสาม เนี่ย มันจะอยู่ได้ประมาณสัก หนึ่งวัน ห้า ชั่วโมงนะ ประมาณนี้ต่อหนึ่ง cycle การชาร์จ ผมจะดึงสายชาร์จประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง ผมชาร์จเต็มคือเริ่มเสียบชาร์จประมาณสักสี่ห้าทุ่มนะครับ แล้วก็เที่ยงคืนตีหนึ่งผมก็ดึงออก แล้วก็ใช้งานแบบ overnight ไปเลย คือเที่ยงคืนตีหนึ่งผมอาจจะมีเปิดเพลงอ่านข่าวเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับ เปิด YouTube ฟังพวกสารคดีอะไรประมาณนี้ก่อนนอน แล้วก็ overnight ไปเลยนะ วันนี้เนี่ย เอส ยี่สิบสาม เนี่ยตอนสี่โมงมันอยู่แบตเตอรี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมใช้งานหนักพอๆกันทั้งสองเครื่องนี้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่กลับมาที่บ้านเนี่ยตอนประมาณสี่ทุ่ม เอส ยี่สิบสาม เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็เกือบหนึ่งวัน อันนี้คือแบบใช้งานแบบกลางๆนะ ถ้าเกิดใช้งานหนักเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง ชั่วโมง ใช้งานแบบน้อยๆนะครับ แบบทั่วๆไปที่ผมเฉลี่ยคืออยู่ที่ประมาณหนึ่งวัน ห้า ชั่วโมง ก็คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ชั่วโมงของ เอส ยี่สิบสาม นะ โดยที่แบบไม่ได้ลากนะ ถ้าลากเนี่ยคือมีวันครึ่งแน่ๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของ เอส ยี่สิบสอง เนี่ย เรียกว่ามัน มันเนี่ยคุณลองดูนะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมันใช้มากกว่า เพราะตั้งแต่ผมดึงสายชาร์จมาเนี่ย เอส ยี่สิบสาม เอามาเล่นเกมมาดู YouTube ด้วย เอส ยี่สิบสอง นี่แทบไม่แตะอะไรเลยครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ อันนี้ลงมาเร็วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เอาไปใช้งานเหมือนกัน แบตเตอรี่มันลงมาถึงประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงประมาณ สี่โมง ห้าโมงเย็น ซึ่งนั่นหมายความว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ ยี่สิบสอง นะ คุณไม่ต้องหวังอะไรกับมันละ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบสาม เนี่ยมันยังพอลากกลับบ้านได้ เพราะว่าช่วงที่มัน slow down เนี่ยมันแบตเตอรี่ประหยัดพลังงานมากๆเลยนะ ในเรื่องของ ซี พี ยู Snapdragon Gen สอง แต่ Gen หนึ่ง เนี่ยมันกินแบต แล้วก็ระหว่างวันจะมีอาการหัวร้อน หัวร้อนคืออะไร คือท่อนบนตรงนี้ครับ มันจะร้อน แล้วก็อุณหภูมิของผมดูในแอปของ ซี พี ยู Monitor นะ มันมีโหลดไปถึง หกสิบเจ็ดสิบ องศาในบางช่วง ซึ่งแบบพีคมาก คือ ห้าสิบ องศานี่ก็รู้สึกว่าเยอะแล้วเนาะ หกสิบเจ็ดสิบ นี่คือร้อนมาก ส่วนอาการหัวร้อนใน เอส ยี่สิบสาม ก็จะไม่มีเลยนะครับ คร่าวๆนะ สองรุ่นนี้มันต่างกันหลักๆก็คือเรื่องของ ซี พี ยู ที่ เอส ยี่สิบสาม มันทำได้ดีกว่ามากๆ ความร้อนน้อยลงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าจะอัปเกรดไป เอส ยี่สิบสาม แล้วคุณต้องการแก้ สอง จุดของ เอส ยี่สิบสอง เนี่ย มันใช่เลย มันคือคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับ คือแบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานขึ้นแบบทะลุวัน หรือว่าปริ่มๆวัน อันนี้ไม่แน่ๆ สองคือเรื่องของความร้อนที่หายไปแบบเป็นกอง ไม่มีอาการหัวร้อนแบบท่อนบนตรงเนี้ยอีกต่อไปแล้วแน่ๆนะครับ ส่วนเรื่องกล้องไม่มีอาการแบบต่างขนาดนั้น เพราะฉะนั้นใครอัปเกรดเรื่องกล้อง เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม ผมว่าอย่าอัพเลย เพราะว่าส่วนต่างที่คุณจะต้องจ่ายเพิ่มเนี่ย ณ วันนี้นะราคามือสองของ เอส ยี่สิบสอง อยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ป่ะ เมม สองห้าหก อ่ะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน อะไรประมาณที่ผมเคยเห็นว่านะ เพราะว่า เอส ยี่สิบสอง Plus มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ขึ้นที่ผมเห็นนะวันแม่ช่วงนี้นะครับ ส่วนว่า เอส ยี่สิบสาม เนี่ยราคามันอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ต้นๆนะ เมม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อาจจะมีสัก หมื่นเก้าพัน สองหมื่น ให้เห็นแล้ว แต่ถ้าเกิด สองห้าหก ก็น่าจะมีสัก สองหมื่นสามพัน ประมาณนั้น ของใหม่ก็มีสัก สองหมื่นห้าพัน นะครับ โปรเทรดอัพอะไรตอนนี้ก็มีแล้ว หักลบก็อยู่มา สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้น ส่วนต่างของเราเต็มที่ก็คือ หมื่นหนึ่ง การอัพมาเนี่ยก็ต้องถามใจตัวเองนะว่าคุณอัพ หมื่นหนึ่ง เพื่อให้มันแบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานขึ้น สู้เอา power bank มาเสียบชาร์จดีกว่าไหม อันนี้ต้องถามคุณเองนะว่าคุณเต็มใจจะจ่ายมาตัวใหม่หรือเปล่านะครับ สองคือเรื่องของกล้องที่มันตัดเสียงรบกวนได้ดีขึ้น จึงนึงคือมันไม่ดีแบบนั่นนะมันประมาณเนี้ยที่มันที่มันดีขึ้นนะครับคร่าวๆเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอส ยี่สิบสาม เนี่ยพอมันได้ ซี พี ยู ใหม่ ได้เรื่องของอะไรนะ ระบบตัดเสียงรบกวนใหม่นะครับ อันนี้ผมคิดว่าระยะยาวนะ ที่แบบ ใช้งานไปสัก สองสาม ปีเนี่ย ผมคิดว่า เอส ยี่สิบสาม มันน่าจะลากได้ดีกว่า เพราะว่า เอส ยี่สิบสอง หนึ่งคืออายุมันมันเก่าไปหนึ่งปีแล้วเนาะ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนไม่มีเลย ซึ่งซอฟต์แวร์เวลาเขาอัปเดตมาเนี่ย มันก็จะอัปเดตกับเรื่องของไมโครโฟนอะไรพวกนี้ด้วย ถ้าใครบอกว่าสายคอนเทนต์หรือชอบถ่ายรูปนู่นนั่นนี่เนี่ย ผมว่า อัพ หนึ่งหมื่น เนี่ย ณ วันนี้เนี่ย อาจจะเร็วเกินไป แนะนำว่ารออีกนิดนึง รอให้ราคา เอส ยี่สิบสาม เนี่ยมาแตะสัก หมื่นเจ็ด หมื่นหก พัน ผมคิดว่าหน้าช่วงต้นปีเนี่ยน่าจะพอมีเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนนั้นคุณจะจ่ายเงินส่วนต่างเพิ่มน้อยลงแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอส ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสอง ใครที่แบบอยากจะซื้อ เอส ยี่สิบสาม แล้วถือ เอส ยี่สิบสอง อยู่ หรือว่าใครที่อยากจะขยับไป เอส ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบ ก็ลองพิจารณาดูว่ามันคุ้มค่ากันไหมนะครับ คร่าวๆมานี้สำหรับ แนวแนวทางของการแนะนำการใช้งานของช่องเรานะ ใครมีคำถามอะไรสองรุ่นนี้ผมใช้งานเองนะ ก็สามารถจะคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆ สวัสดีครับ